สวัสดีค่ะ คนเกิดวันอังคารนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นดวงคนเกิดวันอังคารประจำเดือนตุลาคม 2565 นะคะ ดูกันในเรื่องการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพค่ะ เนื่องจากเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นแม่หมอขอให้ทุกท่านนะคะ ดูเป็นแนวทางนะโดยเราที่จะดูเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมนะคะ ในการที่จะรับมือกับสิ่งที่มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ใช้ไพ่ทั้งหมด3สำรับ <coughs> ประกอบกันค่ะ ขออนุญาตเปิดไปทีละสำรับนะคะ แม่หมอจะเปิดรวดเดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ว่ากันตามหน้าไพ่ไปทีละเรื่อง สำรับแรกเลยนะคะ มาลุ้นกันว่าไพ่จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกเลยนะคะ ได้ The Chariot นะคะ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยสำหรับหลายๆท่าน แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราอยู่นิ่งเฉยไม่ได้นะคะทำอะไรกันต่างๆ นานานี้ต้องทำในเชิงรุกนะคะ แล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงทำนู่นทำนี่นะคะ มี The High Priestess ด้วยค่ะนะ บ่งบอกถึงเรื่องของ การใช้ความรู้ การใช้จินตนาการนะ การใช้ความรู้สึกนะคะ จะเด่นสำหรับคนที่ทำงานศิลปะ คนที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ แต่ถือว่าเป็นไพ่ที่เป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกนะคะ8ไม้นะ โดดเด่นเรื่องของการงานการขยับขยายค่ะ มี2ไม้ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าชีวิตของคนเกิดวันอังคารเนี่ยเปิดมา4ใบเนี่ยงานมาเป็นหลักเลยนะคะ นั่นหมายความว่าเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับความคิดกับการกระทำและคุณก็ทุ่มเทกับเรื่องนี้ค่อนข้างมาก นะสุดท้ายนะคะเป็นแฮงแมนนะคะ ช่วงปลายเดือนก็จะเจอสภาวะที่ค่อนข้างที่จะนิ่งหน่อย นะโดยภาพรวมอาจจะไม่ได้มีภาพเรื่องของความรู้สึกมากมายนักนะคะ นอกจากไพ่ The High Priestess นี้นะคะ เอาล่ะ ไพ่การเงินนะคะที่เด่นๆหน่อยนะก็ไม่ได้มีนะคะสำหรับแรก แต่ว่าก็ไม่ได้มีไพ่ที่เดือดร้อนนะอาจจะมีปัญหาหน่อยช่วงปลายเดือนนะคะ มีแฮงแบนขึ้นมานะคะคนที่มีภาระหนี้สินก็อาจจะต้องแบบว่า กังวลใจเล็กน้อย ต้องหาวิธีที่จะเคลียร์หนี้ หาวิธีที่จะเอาตัวรอดนะคะ เงินมันจะค่อนข้างนิ่งนะคะ สำหรับสำรับที่2นะคะ The Moon นะคะ ก็ จริงๆ The Moon นี่ส่งผลต่อสภาพจิตใจนะคะ มากกว่าที่จะเป็นแบบว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ คือจริงๆสถานการณ์บางทีมันเป็นปัญหาทั่วๆไปในชีวิตเรา แต่ว่าคุณค่อนข้างจะอ่อนไหว อาจจะอ่อนไหวเพราะว่าเหนื่อยก็ได้นะคะ มี The Fool ด้วย ราชาไม้นะคะ ก็ยังถือว่าเป็นไพ่ที่เป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกนะคะนะนอกจากสภาพจิตใจช่วงต้นเดือนนะมีไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่กงล้อนะคะ บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงเนาะ The Emperor คือจริงๆต้องบอกว่าไพ่ของคนเกิดวันอังคารเนี่ย นะ ถือว่าดีแล้วก็ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรที่มันแบบว่าโดดเด่นทำให้คุณต้องแบบว่าต้องไปลุยอะไรมากๆต้องแก้ไขนู่นนี่นั่นไม่ทำไม่ได้ไม่มีนะคะถือว่าค่อนข้างที่จะราบรื่นเลยทีเดียว เอาล่ะ เรามาดูกันค่ะ เริ่มที่การงานกันก่อนนะคะเรื่องของการงานเนี่ยอย่างที่บอกว่าตั้งแต่ต้นเดือนนะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางหลายๆท่านหรือต้องทำงานในเชิงรุกนะแล้วต้องเหนื่อยนะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้เลยแต่ไอการที่พอเวลาคุณเหนื่อยมากๆนี่ก็อาจจะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องมีความเครียดมีความกังวลใจไม่มั่นใจเอ๊ะฉันทำแบบนี้ดีพอไหมนะงานจะสำเร็จหรือเปล่านะคะเหนื่อยขนาดนี้วิ่งเต้นเนี่ยมันจะสำเร็จไหมนะค่อนข้างกังวลใจแล้วก็อ่อนไหวอาจจะเป็นไปด้วยความเหนื่อยล้าก็ได้แต่ถ้าเราแบ่งเวลาพักผ่อนบ้างนะคะก็คงจะดี เนี่ยเรื่องของการพักผ่อนจะมีมาพอหลังจากที่คุณเครียดอาจจะประมาณ5วัน7วันนะคะก็เริ่มแล้ว <laughs> เริ่มวางแผนเริ่มเบื่อเริ่มเหนื่อย <laughs> หลังจากใช้พลังไปเยอะ ช่วงวันหยุดนะคะหลายๆท่านเริ่มวางแผนพักละวันนี้ฉันอยากจะหยุดนะวันนี้ฉันอยากจะอยู่นิ่งๆเฉยๆนะวันนี้ฉันไม่อยากจะทำงานวันนี้ฉันอยากจะไปเที่ยวเริ่มวางแผนเที่ยววางแผนเดินทางหรือบางท่านนะถ้าไม่สามารถที่จะปลีกตัวเดินทางไปไหนได้นะคะก็วางแผนหางานอดิเรกทำอะไรที่เราสนใจรู้สึกว่าผ่อนคลายนะคะจะค่อนข้างทำตามอารมณ์นะคะนะจนช่วงถึงช่วงกลางเดือนคุณจะเริ่มมาลุยอีกรอบนะคะมันจะมีช่วงที่อาจจะประมาณ 2-3 วันประมาณนี้เนาะ <laughs> ในช่วงครึ่งเดือนแรกที่คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณอยากสบายๆชิลๆเรียกว่าติดขี้เกียจ คือเราลุยมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วก็ติดขี้เกียจเล็กน้อยแล้วกลับมาลุยใหม่นะในช่วงกลางเดือนต้องบอกว่ากลางเดือนดวงงานเด่นมากๆนะคะ8ไม้กับราชาไม้เนี่ยทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็ดีนะคะการงานก้าวหน้าตัวคุณเองวางแผนอะไรไว้นะคะถ้าคุณดำเนินการตามแผนการที่วางเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถือว่า ดีสุดๆนะคะถือว่าดีสุดๆแล้วก็มีโอกาสที่จะขยายกิจการนะคะทำงานมากกว่า1อย่างคือจากที่บางคนทำเยอะอยู่แล้วเนี่ยแม่หมอไปต่อไม่ไหวแล้วนะจะให้ทำอีกไม่ได้นี่เดี๋ยวพอถึงช่วงกลางเดือนตุลาคุณก็จะมีไอเดียมาอีกแล้วหรือฉันจะทำอันนั้นเพิ่มขึ้นหรือจะทำอันนี้เพิ่มขึ้นพลังคุณเหลือเฟือและความสามารถในการบริหารจัดการดีด้วยคนทำงานประจำคุณจะไม่ใช่แค่ทำงานประจำคุณจะมีงานพิเศษมีงานอดิเรกที่จะแบบว่าอยากที่จะก้าวหน้านะคะรวมถึงใครที่ไม่ได้ทำอะไรมากขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะเสนองานนะคะมีงานให้คุณทำใหม่ซึ่งบางทีมันเป็นขยายแบบขอบเขตจากเดิมนะคะก็จะทำให้มีโอกาสที่จะก้าวหน้าผู้ใหญ่ผลักดันนะคะ บางท่านก็มีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดกับคนที่เขาเก่งๆนะคุณเองคุณก็ได้เรียนรู้งานจากเขาถือว่าเป็นช่วงที่เด่นมากๆช่วงกลางเดือนนะคะครึ่งเดือนหลังแน่นอนมีอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะคุณอาจจะมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะโอกาสใหม่ๆเข้ามาซึ่งถ้าลงมือจริงจังเนี่ยต้องบอกว่าดีแน่นอนนะคะ ตั้งแต่กลางเดือนไปจนถึงปลายเดือนนี่งานเด่นมากนะปิดท้ายด้วย The Emperor นะถึงแม้จะมี Hangman เข้ามาด้วย แต่ยังไงก็ยังถือว่าสามารถบริหารจัดการได้ คุณอาจจะมีแนวคิดใหม่นะได้ทำงานอะไรบางอย่างที่มันออกจากนอกกรอบเดิม จากที่เคยทำมาแบบเนี้ยนะอาจจะเริ่มมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำว่าทำไมไม่ทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้ คุณอาจจะออกจาก safe zone แล้วทำอะไรใหม่ๆ แล้วมันจะเติบโตก้าวหน้านะเจริญรุ่งเรืองไปในอนาคต คือต้องบอกว่างานเด่นมากๆ อยู่ที่ตัวคุณว่าคุณกล้าที่จะออกนอกกรอบไหม กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ กล้าที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะเพื่อให้มันทันโลกทันสมัย เพื่อให้มันทันสถานการณ์ หรือเพื่อที่จะแบบว่าตัวเองก็จะได้ก้าวออกจากจุดที่อยู่มานานแล้วนะเพื่อที่จะพัฒนามากขึ้นนะคะ โดยรวมแม่หมอมองว่างานคนเกิดวันอังคารดีและโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ขอแค่เอาจริงเอาจังเนาะแล้วก็กล้าทำนะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินนะแน่นอนมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะคะนะการเงินจะไม่มีเงินฟลุกๆนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ การที่คุณทำอะไรใหม่ๆทำอะไรที่แปลกแตกต่างไปจากเดิมไอ้สิ่งที่คุณทำที่มันแปลกไปจากเดิมนั่นแหละมีโอกาสจะทำเงินทำทองได้ มันจะทำให้การเงินของคุณเรียกได้ว่าพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปแบบว่าหน้ามือเป็นหลังมือทีเดียวช่วงครึ่งเดือนหลัง นะบางท่านบอกแล้วครึ่งเดือนแรกล่ะมันไม่ดีเหรอครึ่งเดือนแรกมันต้องเหนื่อยนะคะนะมันต้องเหนื่อยในการหาเงินหาทองแถมค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างที่จะคุณค่อนข้างใช้จ่ายตามใจตัวเองนะคะ <laughs> คือบางทีเครียดเรื่องเงินไหมเครียดแต่พอเวลาจะซื้อไม่ได้คิดเรื่องเครียดเลยนะคะบางทีเครียดมากๆนะคุณแก้เครียดด้วยอะไรด้วยการซื้อด้วยการช้อปปิ้งนะมัน <laughs> ต้องระวังนะคะคนเกิดวันอังคารนะบางทีจะช้อปปิ้งเยอะช่วงครึ่งเดือนแรกพอรู้สึกว่าบางทีเบื่อเบื่อเซ็งๆถ้าได้ช้อปปิ้งแล้วก็ หายเบื่อไปนะคะบางท่านก็เสียเงินในเรื่องของที่มันฟุ่มเฟือยของที่แบบว่าเปย์ตัวเองนะคะฉันอยากได้ฉันก็จะซื้อแหละฉันไม่สนละนะหรือบางท่านก็เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวประมาณนั้นนะคะ แต่ครึ่งเดือนหลังทุกอย่างดีแล้วนะจะเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะคุณเองคุณก็มีการทำโน่นทำนี่เพิ่มขึ้นเงินมันก็จะได้มากขึ้นนะคะถือว่าดีนะคนที่เดือดร้อนล่ะเดือดร้อนผู้หลักผู้ใหญ่นะก็ยังคงคอยให้ความช่วยเหลือแต่ผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือคุณเขาอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือเรื่องเงินเขาอาจจะไม่ได้หยิบยื่นเงินให้แต่ว่าเขาจะมีโอกาสทางการงานมีโอกาสที่จะทำให้คุณได้ทำงานมากขึ้นเพื่อให้ได้เงินมากขึ้นนะคะอันนี้ก็ต้องลุยเลยเนาะ ในเรื่องของความรักล่ะคนโสดนะคะคนโสดแน่นอนมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาคุยนะคะหัวใจไม่ว่างเปล่าแน่นอนนะคะผู้หญิงวันอังคารนะมีโอกาสที่จะมีผู้ชายมากกว่า1คนด้วยซ้ำเข้ามาคุยกับคุณมีโอกาสเป็นต่างชาติสูงมากนะคะถ้าไม่ใช่ต่างชาติก็จะเป็นคนไกลอ่ะ นะจะเป็นคนไกลคนที่แบบว่า เขาไม่ได้อยู่ใกล้เราไม่ได้อยู่แถวที่ทำงานนะคะหรือบางทีคนคุยกับต่างชาติแบบว่า หรือเป็นคนไทยก็ไม่ได้อยู่ในเมืองไทยนะคะบางทีอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศประมาณนี้แต่ก็คุยกันนะโอกาสในการพัฒนาก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าแม่หมอยังมองว่ามันไม่ได้พัฒนาภายในช่วงเดือนตุลาคมนะคือมันก็จะมีแบบ เหมือนมันยังต้องเรียนรู้กันต่อไปอ่ะอาจจะมากกว่า1คนนะคะอย่างที่บอกแต่ต้องระวังอย่างหนึ่งนะคะผู้หญิงวันอังคารคุณมีโอกาสที่จะก็มีทั้งคนโสดแล้วก็มีคนที่ไม่โสดมาชอบคุณด้วยระวังคุณจะหลงไหลได้ปลื้มแล้วก็หวั่นไหวไปกับคนที่มีครอบครัวแล้วคนที่ไม่โสดแต่บังเอิญว่าเขาไม่โสดแต่เขาเป็นสเปคคุณนะคะเพราะฉะนั้นดูดีๆนะคะอย่าหลงไหลได้ปลื้มอย่าทำผิดเนาะ นะบางท่านก็อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์แอบรักแอบชอบรู้ว่าเขามีเจ้าของแล้วแต่เราก็เราก็ปลื้มเขาอะเนาะนะก็อ่ะโอเคก็ดูไปนะคะทีนี้สำหรับผู้ชายวันอังคารต้องบอกว่าคุณเองคุณจะเจอผู้หญิงที่ชอบตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนแรก นะเจอผู้หญิงที่มีเสน่ห์ที่ชอบ แต่ว่าตัวคุณอาจจะเจอเขาในลักษณะที่ คุณก็ยุ่งไม่ค่อยมีเวลาคุยแล้วผู้หญิงเขาก็ดูเหมือนค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงเขาไม่ค่อยได้เปิดเข้าให้คุณได้แบบว่าแสดงความรู้สึกเขาไม่ได้เปิดทางให้คุณมากนักคุณก็คงจะต้องนิ่งๆเฉยๆต่อไปก่อนแล้วงานก็ยุ่งด้วยแหละนะถ้าสมมติว่าคุณว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวคุณก็ลุยเต็มที่นะคะแต่ว่าคุณต้องพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้หญิงสร้างความเชื่อมั่นให้เขาเชื่อว่าคุณชอบเขาจริงๆคุณรักเขาจริงๆและให้เขาเชื่อว่าคุณโสดเพราะด้วยหน้าที่การงานอะไรของคุณแบบนี้นะเขาอาจจะมองว่าคุณไม่โสดก็ได้เขาก็เลยค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองนะคะ ทีนี้ความรักของคนมีแฟนมีคู่ล่ะนะคนมีแฟนมีคู่ที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะคะความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งมีไหม นะก็จริงๆน้อยนะคะอาจจะมีบ้างช่วงปลายเดือนนะคะทะเลาะเรื่องอะไรนะอาจจะทะเลาะด้วย1นะคะ ใครบางคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายชายนะคะนะทำงานเยอะสนใจแต่งานและไม่สนใจแฟนนะอาจจะมีปัญหาได้อาจจะทำหรือนะคะ ฝ่ายชายเหมือนเดิมพยายามที่จะควบคุมแฟนสั่งการควบคุมทำไมเธอไม่อย่างนั้นทำไมเธอไม่อย่างนี้เธอต้องอย่างงู้นอย่างนี้แล้วอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันกดดันหรือจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอึดอัดอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งจนบานปลายอะไรนะคะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าต้องอดทน <laughs> คุณก็ต้องอดทนกับแฟนคุณและแฟนคุณเขาก็ต้องมีส่วนที่เขาต้องอดทนกับคุณนะคะโดยภาพรวมแล้วคืองานมันเด่นไงนะพองานเด่นเรื่องความรักก็เลยจะต้องแบบว่า มาดูกันว่าเอ๊ะงานเยอะนะเรามันส่งผลกับความรักหรือเปล่าซึ่งบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่คุณงานเยอะหรือแฟนคุณงานเยอะก็ได้แล้วมันทำให้ความรักความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะคะยังไงก็ต้องพยายามที่จะปรับให้มันสมดุลนะโอกาสทะเลาะรุนแรงไม่มีนะคะแต่ก็พยายามที่จะเอาใจใส่กันก็แล้วกันนะคะถ้าสมมุติว่า ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยถ้าหาเวลาว่างตรงกันนะคะอาจชวนกันไปเที่ยวนะคะเที่ยวต่างจังหวัดก็ได้นะคะนะเที่ยวไม่ต้องไกลมากก็ได้ขอให้ได้ใช้เวลาร่วมกันอะไรแบบนี้นะคะนะให้มันมีชีวิตชีวาให้ได้ไปเที่ยวบ้างนะคะผ่อนคลายบ้างนี่ก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดูดีแล้วก็มีความสุขมากขึ้นก็ได้นะแนะนำนะคะ ทีนี้ในส่วนของคนที่มีแฟนแล้วมีแฟนมีคู่แล้วตอนนี้ทะเลาะกันอยู่ อาจจะสงสัยว่าตุลาคมจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันไหมนะคะช่วงครึ่งเดือนแรกอย่าเพิ่งไปคุยกันนะเดี๋ยวทะเลาะซ้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นเดือนนะคะคุณต้องรอก่อน <laughs> รอให้ผ่านครึ่งเดือนแรกไปก่อนนะบางท่านบอกแล้วกลางเดือนได้ไหมกลางเดือนบางทีเรายุ่งเราก็ทำงานเยอะแฟนทำงานเยอะนะคะให้วางแผนว่าจะแก้ไขปัญหายังไงดีกว่านะคะโอกาสที่จะได้พูดคุยกันแม่หมอมองว่าหลังจากเลยกลางเดือนไปแล้วนะช่วงสัปดาห์ที่3นะคะมีโอกาสจะได้วนเวียนกลับมาพูดกลับมาคุยนะไม่ถึงขั้นเลิกหรอกนอกจากใครที่คิดว่าอยากจะเลิกแล้วอะไรแบบนี้แต่เลิกแล้วเลิกก็ไม่จบนะเพราะว่าบางทีด้วยความรักด้วยความผูกพันหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันยังค้างคานะมันยังสามารถมันตัดกันไม่ขาดหรอกเนาะก็ยังคงต้องอดทนกันอยู่นะบางคู่ที่รู้สึกว่ามันถ้ากลับมาพูดมาคุยมาปรึกษาหารือกันมาปรับความเข้าใจแล้วจะมีความสุขเหมือนเดิมไหม มันก็ยังมีเรื่องต้องอดทนนะ คือบางทีความเป็นแฟนหรือความเป็นคู่กันเนี่ยกลับมาปรับความเข้าใจอาจจะโอเคล่ะฉันเข้าใจที่เธอทำเธอเข้าใจที่ฉันทำเรามา ลองอีกครั้ง อยู่ด้วยกันนะคะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะไปด้วยกันนะคะคบกันต่อไปแต่ว่าต้องบอกว่ามันก็มีเรื่องที่เราต้องทนกับเขาทนกับสถานการณ์ที่มันก็ยังมีอึดอัดอยู่ นะเพียงแต่ว่าในอนาคตขอแค่ตอนนี้เรายังไม่ได้เลิกกันนะคะในอนาคตมันคงจะดีขึ้นดีขึ้นอย่างน้อยก็ต้องช่วยกันปรับนะคะช่วยกันลดในเรื่องของความหวาดระแวงลดในเรื่องของการพยายามควบคุมหรือสั่งการในความรักความสัมพันธ์นะคะคุยกันให้มากขึ้นก็น่าจะดีนะคะ ทีนี้เรื่องของสุขภาพค่ะนะสุขภาพนะมีแนวโน้มเหมือนกันว่าบางที คือจริงๆแข็งแรงนะแข็งแรงแต่ว่าโอกาสที่จะเกิด ความเจ็บป่วยไม่สบายนะคะจะเกิดจากเรื่องของการที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเกี่ยวกับการหายใจบางคนก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังก็จะเหนื่อยง่ายอะไรประมาณนี้มีหายใจหอบเหนื่อยมันจะอยู่ในลักษณะนี้เกี่ยวกับทางเดินหายใจนะคะมากกว่าเรื่องราวอื่นๆคงจะต้องพยายามที่จะแบบว่าไปอยู่ในอากาศที่อากาศดีๆนะคะไม่มีฝุ่นไม่มีมลพิษเนี่ยอย่างไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรแบบนี้เนาะหรือบางทีก็อาจจะดูแลตัวเองเป็นพิเศษเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะ เป็นกำลังใจให้คนเกิดวันอังคารค่ะโอกาสหน้ามาเช็คดวงกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ